สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเติมวัคซีนไวใสไปกับวส919ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง919กองบัญชากรหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยกับพี่จูบจิรสุดาคุณชนค่ะคุณผู้ชมคุผู้ฟังสามารถติดตามรับชมรับฟังเราได้หลากหลายช่องทางเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็น FM 99.5 m h z ระบบ AM, 1,521กิโแล้วยังมีรูปแบบทีวีออนไลน์บนหน้าเว็บไซต์ของทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะที่จะขอฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไว้นะคะก็คือช่อง YouTube c h a n แ e ลของรายการเติมวัคซีนไวใส่นั่นเองนะคะเข้าไปกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆจากทางสถานีและก็ทางรายการเติมวัคซีนไวใสของเราค่ะสำหรับช่วงแรกในวันนี้ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งหนึ่งสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานำจิตอาสา904และกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วยร่วมกับจังหวัดอ่างทองและประชาชนจิตอาสาอำเอภอโพทองนำเนินกิจกรรมพิธีเปิดโครงการจิตอาสาต้านภัยแล้งจังหวัดอ่างทองประจำปี2566เพื่อขุดลอกน้องน้งนำเดิมปรับปรุงภูมิทัศน์ กำจัดวัชพืชหนองตาเบี้ยนให้กับราษฎรในพื้นที่ตำบลรรมมาสักและพื้นที่ใกล้เคียงได้มีน้ำใช้ทำการเกษตรณหนองตาเบี้ยนตำบลรรมมาสักอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองค่ะไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ